สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับTINTINมีแล้วก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะร้างนะครับก็จากที่ผมเคยพูดไว้นะว่าจะมาเล่นเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะไหนสักที่นะครับ เหมือนว่าเรานั้นจะไปเล่นสงกรานต์มา <laughs> แล้วก็ติดเกาะร้างเลยครับโอเค เราก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมฮะเหมือน Minecraft ชีวิตรอดทั่วไปครับ เราหาทำเลสร้างบ้านก่อนดีกว่าตอนนี้ผมว่านะ มันจะมีพัมกินบน ต้นมะพร้าวนะครับทุกคน แล้วที่เสียงซอมบี้แถวนี้ฮะ เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับผมว่าเราไปห่างๆจากมัน แล้วก็ผมได้ลงมอดนะครับมีมอด มีมอดนกกระจอกเทศมีมอดเยอะแยะนะฮะนี่ฮะ นี่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะทุกคนเราเก็บดีกว่า โลเทน ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็มีสลาม เฮ้ยเราเก็บสลามดีกว่าสลามน่าจะตายแดด <laughs> เราทิ้งอันนี้ดีกว่าครับเพราะว่าไม่มีค่าเราใช้สลามไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ โอ้โอ้อุ้ยแมงเลยโอ้ระเบิดอ้าเอืออุ้ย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  ให้เริ่มเกมมาจะตายแล้วครับเฮ้ยเราเหมือน มันมีทางมานะเหมือนเป็นทาง น้ำตกปะแบบเนี้ย เออน้ำตกครับเราเจอน้ำตกทุกคน เหมือนว่า เกาะนี้น่าจะมีอะไรดีๆนะฮะ นี่ฮะเราเจอน้ำตกแล้วก็เจอต้นไม้โอ๊กนะครับ ตรงนั้นอ๋อเป็นน้ำตกครับทุกคนตรงนี้ หรือเราว่าเราขึ้นไปสร้างบนน้ำตกดีทุกคน ว่าดีนะว่า work อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน อาจจะพูดบ่อย ถ้าใครอยากให้ผมอัดมาแบบเอาชีวิตรอด บนเกาะร้างอีกก็ คอมเมนต์เยอะๆฮะ ว่าอยากดูอีกอย่างเงี้ย ให้เป็นแรงสนับสนุนแล้วก็จะเฮ้ยเราเจอบนเป็นน่าจะเป็นแอ่งน้ำฮะตรงนี้ เพราะว่าเราสร้างบ้านตรงนี้ได้ป่ะทุกคน ขออภัยนะเสียงเฟส นะฮะ บริเวณแถวนี้น่าจะสร้างบ้านได้แต่เราต้องไปตัดไม้โอ๊กดิผมไม่อยากใช้ไม้ดำ อันนี้เหมือนเราหิวด้วยครับ อันนี้เป็นสอนคราฟนะทุกคนอย่าสนใจเลยนะนี่ไว้สอนคราฟ เมื่อเราจะคราฟอันนี้แล้วมันก็จะมีบอก โอเค เราไปหาตัดไม้ก่อนดีกว่า เราน่าจะลงไปข้างล่างนะ ไม้โอ๊กอยู่ตรงนู้นเยอะฮะขออนุญาตปิด auto jump แป๊บหนึ่ง นี่ฮะสูตรเดิมครับใช้มือตัดไม้ครับ ตัดไปตัดไปนะฮะตัดไป achievement เด่นแจ้งเตือนซักเราต้องทำ achievement เยอะตอนนี้เราได้E แล้วก็อะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ยากนิดนึงนะทุกคน <laughs> เดี๋ยว part นี้เราว่าเราลงเหมืองก่อนดีกว่าเพราะว่า ผมยังบอกนะผมไปลองไปสำรวจมาแล้วนะครับก่อนจะมาเล่นเนี่ยก็คือ แบบนี้มันคือแบบ มันไม่มีเหมืองเลยฮะ ผมลองไปสำรวจมาแล้วนะแล้วก็พวกฐานพวกอะไรมันก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆแค่นี้ครับ ผมอาจจะแบบนานๆไปผมอาจจะไปทำแบบยังไงวะ เป็นโลกมิตินะฮะ เป็นโลก2มิติอะไรประมาณนี้ โอเค เราปลูกต้นไม้ดีกว่าเพราะว่ามันหายากนะต้นไม้แถวนี้ แล้วเราก็ขึ้นลำบากได้เดี๋ยวเรา สักเราสร้างบ้านอะไรเสร็จแล้วเราค่อยมา อัปเกรดนะฮะอัปเกรด เฮ้ยเราไปเจอลำพีตรงนู้น บนเกาะก็จะมีพวกลำพีพวกอะไรเยอะๆหน่อยนะ ทำหมดเลยดีกว่า เฮ้ยแล้วตัวคาบแล้ว เราก็ทำ กล่องฮะ ปึ๊บ เอาสักสอง โอเค เราก็ทำอย่างนี้ฮะแล้วเราก็ pickaxe ขวาน ก็จะได้ประมาณนี้ เราเก็บ เพราะว่าเราทำดาบไปหาล่าสัตว์ด้วยดีกว่าทุกคน แต่ว่ามันอันตรายด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีสัตว์ไม่ใช่แค่พวก อ้าว <sighs> เราคราฟผิด คราฟเสียมมาอีกกัน โอเค เราเก็บของ ไป ตอนนี้เราวิ่งไม่ได้แล้วฮะเราต้องไปหาล่าสัตว์ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เราปลูกต้นไม้ดีกว่านะครับ เพราะการปลูกต้นไม้มันดีเอ้ยเราได้แอปเปิล เราได้แอปเปิลนะฮะ เฮ้ย เสียงน้ำตรงนี้น่าจะมี ไม่งั้นก็ไปเอาน้ำทะเลนะครับ มันจะลำบากที่ว่าสัตว์มันจะเกิดยากมากครับเพราะบนหมู่เกาะมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนั้น พวกแร่น้อยเลย เข้าป่าไปดีกว่า ว่าบรรยากาศสวยนะสวยกว่าแบบ Minecraft เอาชีวิตเราธรรมดาอีก ว่าเราวิ่งไม่ได้แล้ว เอ้ยทำไมเรา โอ้ต้นมะพร้าวใหญ่ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าตรงนี้จะเป็น เราลงป่าไปนะทุกคน อุ้ย เราเข้ามาที่ป่านี้แล้วครับ ป่าโกโก้ป่าไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าป่าอะไรนะ โอ้โห จะมืดแล้วด้วยฮะ เหมือนว่าตอนนี้ เราน่าจะเล่นลำบากขึ้นแล้วครับ เราไปเจอฝูงซอมบี้ ที่เราเจออะไรนะ มี skeleton แล้วก็มีคุณลุงนะไม่รู้ว่าอะไรเฮ้ยมันเจอผมแล้วมันเจอผมมันเจอผมมันเจอผมมันยิงผมตายมันยิง เราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนโอ้โหอาหารก็จะหมด นั่นมันไล่ตามมาแล้วเราเจอคนนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นนายพรานนะตรงนั้น ว้าย ว้าย ว้ายจะตายจะตายแล้ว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 อย่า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 ค่ะ เนี่ยเราเจอว่าเป็นคนป่าครับทุกคน ว้าย โอ้อันตรายโคตร ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้เรากลับบ้านก่อนดีไหมตอนนี้เราไม่มีอาหารเลย หาย ยิบหายโอ้ skeleton เลยมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไปไอ้อุ้ยเฮ้ยขออภัยคำหยาบนะครับ เออ เฮ้ยเราเจอเดี๋ยว เจอเนื้อหมู คนครับ อันนี้คือผมไม่ได้เสกอะไรนะ อันนี้คือ เนื้อหมู ตอนที่ผมสำรวจ น่าจะใช่ ใช่ด้วยฮะตรงนี้ผมเคยบินมาผ่านอยู่แล้วผมเอาไอ้เนื้อหมูมาโยนเล่น แล้วเราก็มาเจอของตัวเองตอนนี้เรากำลังจะหิว แล้วเราหิวด้วย <laughs> ดวงดีไปไหน เฮ้ยผมว่าเราล่าแมงมุมแล้วเรามาล่าตรง อุ้ยปี creeper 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 เอ้ยเอ้ยหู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 เอาแล้วเอาแล้ว เจอหมาเจอหมาด้านหน้าเจอหมาด้านหน้า เอ้ยตัวเล็กวิ่งตามมาไปออกมาดีกว่า มาดิครับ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  ตอนนี้เหมือนว่าเราจะ เจอซอมบี้ด้านหน้าหรือเปล่า คนอะไร อะไรแดงๆไหมเราวิ่งไปดูดีกว่า ตอนนี้ผมอยากได้แมงมุมอ่ะ ถ้าเราได้แมงมุมเราจะสามารถ ทำเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็ตกปลาตรงแม่น้ำนี้ได้อะไรดัง Enderman เห็ดฮะ mushroom ระเบิด creeper เหมือนว่ามันจะอันตรายเกินไปนะครับก่อนอย่างเงี้ย ว่าเราขึ้นเดี๋ยวนะ จะถ่าย ยินเดียวด้วย creeper วิ่งตามครับไปก่อนครับจังหวะนี้ โอ้มันอันตรายโพด ขนาดปรับ normal นะเนี่ยถ้าเป็น hard จะเป็นไงเนี่ย ว้ายิงไม่โดนนี่เราเจออะไรอ่ะ เราเจออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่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 ตื้อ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 เดี๋ยวเราใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เราใช้เสียงเอาเองครับทำเอฟเฟกเองเอาละเว้ยเอาละวะจังหวะนี้เดี๋ยวดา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  เราเจอแมงมุมเราเจอแมงมุมแต่เราเจอซอมบี้ด้วย แล้วเราโอ้ย creeper วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ เหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วยเหนื่อยเหนื่อยด้วย ยาวว้า ตายผมตาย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 ตึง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  เก็บไปก่อน มาแล้วชิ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 มาแล้วเอ้าเราเปิดกล่องไม่ได้อีก โอ้ติดเวดิตโอ้ต้องเอาเวดิตออกแล้ว ไปทุกคนมันก็ถือว่าแบบ เอ๊ะมันก็ถือว่าเรา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะตัวอะไรนี่ ฆ่ากูซะฆ่ากูซะฆ่าเร็วๆไปไปกูตายกูตายเอ้ย เอาอะไรวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้ยังมีอีก ตะกแตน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  ตื้อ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  เอือ โหมาบิน โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับยักษ์สองหัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วจังหวะนี้มันอันตรายเกินไปครับมันอันตรายเกินไปนี้ เราจะอยู่ยากนิดนึงนะมีจุด creeper ที่เราโดนระเบิดนะครับ ว่าเราเข้าป่านี้ไปแล้วเราไปอยู่บนต้นไม้ก่อนดีกว่าทุกคน ว่าผมอยากสำรวจป่ะ ผมจะเป็นนักสำรวจ ไม่ได้ ป่ามันอันตรายโพดนะฮะตอนนี้มันอันตรายอันตรายนี้ เราไต่ตามต้นไม้ไปดีกว่า ยักษ์ฟ้าครับอุ้ยเชีย Enderman ตามเข้ามาอย่าตามเข้ามา เราก็วิ่งไปเจอพวกแก๊ง skeleton เราต้องรีบไปฮะก่อนที่ของเราจะหายก่อน เดี๋ยว creeper แล้ววิ่งไปตบมันเล่นดีกว่า วันนี้แมงมุม มาดิตามมาตามมาตามมาเรา ถ้าเราเอาแมงมุมเรามีใยอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปทำเป็น ไปตกปลาแล้วเราไปตกปลาอยู่บ้านเราก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปหาไกล H S S S เราเจอฐานของเราที่กระเด็นลงมาฮะ เวล ปังปัง แล้วของเราไปไหนอะ พอเราหายไปไหนทุกคน มันหายแล้วหมดเลยฮะมันไม่ทันแล้ว มันรีหมดแล้วครับ มาดิขึ้นเร็วปะล่ะขึ้นเร็วปะล่ะมาดิ ลงไปลงไปอย่าขึ้นมาลงไป ลงไป <laughs> อย่าขึ้นมา มาสิมาสิมาสิ มาสิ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  ก็มา ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มา ข้างหน้ามีข้างหน้ามีเราวิ่งตีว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 งลูโตว่าเซริตันอีกสองตัวจะแจ้งแล้วจะแจ้งแล้วเอ้ยสว่างแล้วภาษาอีสานก็มาจังวันนี้ แต่หลุมอะไร โอ้หลุม creeper เอื้อ ตื้อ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  ขอน้ำแข็งเราขึ้นไปดีไหมเราขึ้นไปดีไหม เดี๋ยวยังแมงมุมเยอะอยู่ พอ ก่อนพอก่อนพอก่อนพอก่อน เรียบร้อยมาดิ มาซี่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  เรียบร้อย มาดิมาดิ แมงมุมเหรอ มาดิ มาดิมาดิมาดิอุ้ยได้ใหญ่ได้ใหญ่สองอันอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น มาซี่ ท้าไม่เคยกลัวใคร เอ้า ไม่ได้ ฝั่งนู้น แต่ต้องมาจะเกียร์ตัวนี้ไปดีทุกคน ใส่อีกรอบอ่ะ มึงจะแม่นเกินไปแล้วโอ้ วิ่งอีกรอบครับทุกคน <laughs> แมลงวันแมลงวัน ใกล้มันเลยฮะมันตอด <laughs> มันตอดเอา พวก กิมพวก สเกลมันก็ไป แอบตามต้นไม้เพื่อไม่ให้โดนแสงแดดนะ มันกัดหรอปะไม่กัด ที่เหมือนยังจะหาย ผมเป็นผีปะเนี่ยทุกคน น่าใช่นะฮะ ชีวิตยังมีค่า อย่าซ่ากับ skeleton แรงเกินเนี่ยซอมบี้ โยนทิ้งไม่ต้องกิน เดี๋ยวไม่กี่ตาย แล้วแมงมุมเราล่ะ ว่าหายฮะอุ้ย ได้ยินเสียงฮะ ได้ยินเสียงแมงมุม มาแถวนี้ โอ้ตายอีกแล้วโอ้ไอ้เหี้ย ตายกี่รอบเลยเดี๋ยววันนี้โอ้สเกล เราต้องวิ่งไปวิ่งมาอยู่งี้ครับทุกคน เหนื่อยจะท่อนะฮะ มาตรงนี้ กลับมาบ้านได้แล้วฮะ เกือบรอดนะเอ้ยเกือบตายนะไม่ใช่เกือบรอด นี่เราขาดอาหารนะฮะ เรารีบทำ ไปตกปลา นี่มันธนู ได้แค่2อันกว่า เราก็ต้องทำ ขวาน นี่น่าจะพอนะ ตกปลาก่อนดีกว่าเอาอาหารก่อน อาหารจะหมดโอ้ เอา ปิด รอไปครับจังหวะนี้เราก็ตกปลาแบบชิล ชิลขอสักตัว ขอสักตัวเลยเดี๋ยวไปแล้ว <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับปลาครับ จุบ เรียบร้อยฮะแซลมอน เราขุด เราไปทำเป็น เตาก่อนสัก8บล็อก ไปฮะรัวๆครับตอนนี้ เราได้เตาแล้ว โอเคครับงั้นเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครอยากให้มี Minecraft เอาชีวิตรอดอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ